โอ้ พ่อเอารถผู้ใดมาดึงพ่อ
เอาโลกน้อยนะมาพยุงตัวนี้
เอาคือ โอ้
มาพยุงตัวนี้เพราะมันในนี่นะ
เพราะมัน
ครับ
สู้ไว้
โอ้ย ปะโถ ใกล้ขึ้นละ เดี๋ยวเพิ่งอีแท็กครับผม ตกน้ำเลยดิพ่อเนี่ย
วุ่นอยู่ฟังพุ่นเหรอบ้าน
โอ้อยู่ฟังพุ่น ดึงลากขามาโอ้ยบ่เป็นเหตุงานได้ทั้งบกเนี่ยมุดน้ำได้พร้อมตำรวจคันเนี่ย
เฮ้ยลอยน้ำมากลงมาเนาะ
มันไปเฮ็ดอีท่าได้แล้วพ่อ
สูบน้ำเจียวเมียบ้าน เก็บรถ
มันใจเกียร์ผิดแล้วว่าจะเกียร์ถอย
โอ้ ไปใส่เกียร์ถอยเลยถือเกียร์เดินหน้าก็เลียนลงเลย โอ้
เร็วกันเกียร์ช้ามันก็บ่เร็วหรอก
ครับ
สามมันเร็ว
สูบน้ำใส่ยังครับพ่อเนี่ย
ใส่ก็โคตร
โอ้พูดอ่ะ โอ้นี่ครับ รถอีแท็กคันนี้อยู่ฟังพุ่นนะครับผมพุ่นทอดูดเพิ่น สูบน้ำครับไว้ใส่เกียร์ถอยสูบแล้วนะครับผม ไว้ใส่เกียร์ถอยเอา กลับบ้านนะครับ นี่ก็ไปถือเกียร์เดินหน้า <laughs> เกียร์ได้แล้วพ่อเกียร์เดินหน้า
เกียร์สาม
เกียร์สามเลยบ่ ขึ้นสายพานในแลนเลี้ยวลงเลยบ่ครับ
โอ้ย
เกียร์กาลงสาย
<laughs> โอ้
คอยตอดมาเลย
ครับ
สามมันก็พบบัวว่างสะพานมันก็ พืชนั่นแหละ
ถือเกียร์หนึ่งก็คือพ่อเอาท่านอยู่ด้วยเนาะ
ท่านอยู่เกียร์หนึ่ง
ครับ
เกียร์สามกับเกียร์ถอยอยู่ รอกันเนาะ
เออครับครับ
เดินหน้าเดินถอย
เว้ยใกล้กันเล็ก อยู่สายพานกันแล่นลงลิบเลยล่ะติ
ปล่อยตีลังกาทวน
น้ำลึกบ่ครับพ่อเนี่ย
นี่แหละ
จมเลยแม่นบ่
จมตีปีนเลย
ปาด ตกลง จะสั้นๆครับ อย่าร่างการมา <laughs> นี่ครับเอารถพ่อวัดมาดึงครับย่ำเช้าครับผม ไฟออกไปคีบอ้อยของพ่อวัดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพ่อวัดติดงานมาลากรถ ไถเดินตามนะครับผมตกสระ นะก็เลยนำออกมาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหาอีกแล้วครับผมรถพ่อวัดก็ ยืนอยู่ทางเขาครับขอบคูสาเก่านะครับ
บ่ไว้ติงไว้ได้
ติงได้แต่ว่าถอดสลิงออกนี่
มันถอดบ่ได้เนี่ย
เออ
ปัญหามันเนี่ยมันถอดบ่ได้มันถอดสลิงได้มันยากอยู่นี่
ครับ
เออต้นห้อง
ต้องเหยียบ ให้รถเหยียบเลย
เงียบ
ที่ว่าเลื่อน
รถอยู่ได้ท่าเดียวครับผม
ควันที่ฟุ้งออก
คือมันไหลลงจะตกทางนะ
ควันตัวนี้เนี่ยตัวเจ้า
ถ้าถอดสลิงออกได้ก็น่าจะเล่นเดินหน้าขึ้นไปได้ครับ
ควันใส่แทนเปลี่ยนได้บ่
เอาควันไว้ใต้ควันไว้ใต้
ถ้ายึดถอยก็
เปลี่ยนออกนอกได้บ่
ไม่มันดึงตัวนั้นมันไหล
น่าเป็นห่วงครับเนี่ยเพราะว่าล้อมัน
เอาควันสอดเข้าใส่รถ
ควันไว้ใต้
เกย
มันนี่สูงกว่ากันนะ
ขอบทางแล้วครับ
เปลี่ยนไว้
มันค่าหากใหม่นะครับนะ
แป้นใน เครื่องเลยแป้นในเครื่องควันเลย
หากใหม่ต้นม่วง
เปลี่ยนในพุ่นเปลี่ยนในพุ่นเปลี่ยนข้างนอกพุ่นกันมันตกไปอีก
บ่เอาไว้
อ๋อมันสิไหล
เอาแป้นใส่เลย
เนี่ยเมื่อคืนก็ฝนตกครับประมาณตี 3ตี 4นะครับผม
เออเนาะ
ตกก็ห้ามดอกบกม่วง
เหยียบมันไปช่วงระวังนะ
เลยเป็นซุ่มเย็นเล็กน้อยครับเมื่อนี้
จะไหลวันเป็นจะไหลวันตัวนี้
ไหลเลยมันเนี่ย ตัวนี้
เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันครับว่า
เอาเจ้า
ตัวนี้ตัวน้ำเจ้านี่ละมันสิไหลล่ะ
เพื่อนจะ แก้ไขปัญหา
เจ้ากันไว้บ่ให้มันไหลก็ได้
กันแบบใดนะครับ
มันเป็นตัด
เนี่ย สูบไปใต้ฮะสูบไปใต้บ่ให้
สุบคัดไว้บ่อยตัวนี้กิ่งออกมาเกินเออ
เนี่ยบ่ให้กิ้ง
ว่าสิล่องเดินรถเด้อ
นี่สิร้อนไฟพอได้ปลด
เอาจริงมัน
เป็นแดนพูนมาหลัก
ไก่พอด
บ่ติดมา
<laughs> โอ้รถผมก็ไปปลาอย่างอยู่ร้านซ่อมเลย
เฮ็ดได้อีก
เหยียบต่อพักพิเศษไหม
มันต่ำโอ้ย
มันตำเอาไว้สูง
ลงไป รถมึงเขียนน้อยนึงให้มันหนักมันหนักมันสิบ่นั่นดอก
มันอยู่บ่ล่ะ
มันงัดไหมล่ะ
พูนครับ ลากขามาตะฟังพุ่น ถ้าบ่ค่ารถไหลลงไปในนายจะขึ้นแล้วได้เนาะ อ๋อ
เดี๋ยวรถอะไรมัน
ร้อนร้อนร้อน
รถอีแตงเข้ากับ เกย
ยกล้อไว้
ขอบสารแล้วล่ะครับผม
ยกขาไว้สิ สูงเสืออยู่เด้นี่
นี่ครับ
ไปแล้วขันเลยนะคน
ระวังเด้อพ่อผู้ถือไม้อ่ะ
ไปทุกคน
มันถอยได้ปลดสลิงไอ้ปลดสเตย์ท้ายออกได้เนี่ยก็โอเคแล้วครับ
ได้ว่าเป็นตาสุดบ่เนี่ย สุดบ่
นิ่งๆลอยมานิ่งๆ
ฮะ
มันไม่นะพวกเขา
เฮ้ยพวกเราพวกเรา
บ่หัวไหม
เอามาครับ
มานิ่งๆนิ่งๆมา
ถอดสเตย์เลยพ่อเนี่ยพ่อถอดสเตย์เลยครับ
เดี๋ยว
ถอดสลักออกเลย รถแล่นเดินหน้าขึ้นไปรถบัสเนี่ย เอาโอเค ไป รถเลยแตกไหลโลกกลับอีกแล้วครับ เอาน่าจะได้อยู่แล้วครับ คอยไปครับแต่ว่าหักซ้ายไปเบิดเลย หักเบิดเลยครับจังหวะเนี่ย บุ้ย ผ่านครับผมผ่าน <laughs> หวาดเสียวนะ
โอ้ไกลสุดเนาะ
ข้าม
เออ
ครับ
มักเรียนผาดพ้นเลยเพราะวัดเนี่ย นี่ครับเอาป้องไหม
แล้วยิ่งเขาไปแม่นหรอกทั้งนั้น
พี่เอาคำโก๊กคำหน่อยเพราะ
เดี๋ยวเอากองเพียงนี้ พาดขึ้นกองเพียงนี่ละ
จังว่าเอาขามโก๊กขามมาพี่
นานมันสูง
<laughs> เอาติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันครับผม เดี๋ยวเบิ่งเพิ่น นะครับว่าสิขึ้นได้วิธีใด
ใจดอกพุ่งละ
นะครับอีแตกเฮา
พาดขึ้นกองเพียงนี่ละ
จมน้ำ
ถ้าอยู่ในกองเฟื่อง
พับ พับได้บ่พับไปหาตัวคนได้บ่
บ่
เบิ่งคอยตามกองเพียงเอาอีก
นี่ครับ
ถอยไป ตามตรงถอยมารถถอย
สลิงเส้นหนึ่งครับแล้วก็ผูกสเตย์อีก
ถอยมาอีก ต่ำรถถอยมาชนรถ
ทำไปทั้งไหน
บ่ถอยขึ้นมารถถอยมาเลยถอยมาชนเลย
ถอยมาเลย เพียงมันแหนดอก พับก็ได้แล้ว
โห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  ขึ้นได้ฮอดกล่องเฟี้ยงตัวนี่ ปั่นหนูท้องขาวไว้เลยครับนี่
พับอะไรกัน
ครับ
ว่ามันอยู่ตรงนา
ยันมา39ครับ
แล้วเดินนาว่าไง
ลากรถเดินตาม
ถอดอันนั้นใช้ยัง
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิใช้วิธีใดครับ
อะไรอย่างอะไรอย่าง
มันกลางมันนั่นมันกลางมัน ละโอ้ยบ่ได้ใช้หรอก
พอเรา บ่แม่นว่าถอดเสียเฮ็ดงานนะครับ
พัด
มัดไปเลย
สองท่านเพิ่นน่ะ น่าจะเป็นนักประดาน้ำครับไปงมมัดรถไถ <laughs> นะครับผม <laughs> เพราะว่ารถไถจมน้ำครับ
ไปไม่สั่นให้
หนาวนะครับตอนนี้ บนมาเพิ่นถอดเสียเฮ็ดงานนะครับน่ะ
แก้ออกว่าล่ะแก้ออกว่าล่ะ
โอ้แก่บอกเลยพอย
นี่ครับ โค้งสยาม
แก่บอก
อย่างดีเลย
แม่นบ่
นั่น
ใส่เกียร์สามมันแล่นลงริ้วเลยครับ
พับได้หมด
แก้บ่ออกงานเขาเลย
โอ้
ยักเมาไว้ได้ไหม
ยักเมาทบตึงเหรอ
อยู่ล่ะ
อยู่
ลองดู
ถึงมันจะอยู่มันดอก ตึงลงมึง
เอาละครับ
ตึงลงเพี่ลองดู อ่ะตึง เดินหน้าสิ
นี่คือ
น้อยนึง
ทบสเตย์ครับมันยาวโพดบางหัน จังว่าดึงมันบ่หลายครับ
จับรถ
เพราะว่ามองยืนมันมีแค่อยู่เดินนี่ครับ
เดี๋ยว จับรถ
ผมหางไว้อย่างเดียวเลยนะ
เออ
ผมหาง
โอ้นี่ครับอุปสรรคก็คือตรงนี้ครับนี่มันสั้นแห้ง ว่าสลิงกับเส้นน้อยให้เบ้
มันขึ้นอยู่ดอกมันส้นนี่ก่อน
จังว่าแล้วพ่อนี่ไหม
ยังไปรถ
ปล่อยว่าบอกตกมาถากเท่งมันออกกัน
มันเป็นบั๊ก ไอ้น้ำไหลน้ำซ้อลง
ไปลองมึง
เอา จัดเลยพ่อนำเลยเพิ่นว่า
ฮะ
ขืนอยู่สูงอยู่หนึ่งบางหนึ่งสลิงมันต่ำตัวนี้มันต่ำ
<coughs> บ่รถสิวันมาสิเดี๋ยวบังอยู่เดี๋ยว
เออสิวันน้องพี่ละ
หาบุกิน
สิวันเนาะพี่เด้อก็บ่ถากนี่ลงเริ่มมานั่น
บอกโจ้ยหัน
ไปเอาว่าลูกวันเนี่ยมองรถสิขึ้น
แมคโครหน่อยไหม
รถขี่บอยู่นะรถขี่ยกเว้นเลยนี่
เอ้ย
ซ้ำซิมเลยนี่ซ้ำนี่
ว่าแล้ว
มันขี่สะดวกมันก็หางยก ก็ได้
ครับ
รถจังไหนมาแรงหักแรงแน่แต่โดดลงน้ำ
ตีลังกาที่ต้นม่วงลงมา
ไอ้ลงตะโดนไปเนี่ยพ่อ
ก็มาขึ้นวันนี่แหละ
ลงตะมาขึ้นบ่
ยังมาแรง
โอ้มันนอนน้ำ
ขึ้นต้น ธรรมดา
สามขึ้นแล้วติ
ขามขึ้นแล้ว
โอ้ขามขึ้น
มันปลา เข้าไปไข่เราตีมันทอ
<laughs> นอนน้ำอย่างดีตัวเดียว
อ่ะ
บ่หนาววะ
ว่ามื้อแรงยังมาเอาขึ้นจังไดกินเหล้ากินเบียร์กันตัว
อืม
แรงเจ๊แรงกันยัง ทำเป็ด
เอาความเป็ดไหม
ครับ
ธรรมดานี่โดดอีกเนาะก็ไป
เนี่ยเดี๋ยวรอแมคโครหน่อยครับมาขุด ขอบฟังสานี่ออกครับผม เพราะว่ามันน้ำ
สั้นเนาะ
น้ำซ้อนะครับผมน้ำไหลลงไปมันเป็นบักอยู่นี่ครับ
จากหน่อย
ไม่ถอดล่างไม่ถอดไปเลย
ฮะ
ขันออกหมดเลยนี่
ขันออกแล้วนะ
ครับ
ขันฟ้าตัวนี้ออกนี่
เอาน้ำมันล้างก่อนก็ได้ขันออกเอาน้ำออก
ขันตัวนี้ออกขันหัวนี่ออกขันน็อตตัวนี้ออกมันสิออกแน่ๆมันมีอย่างได้แฟนเฟี้ยงเอาไว้ไปเกี่ยวนั่นตัวนั้น ล้มเป่าออกด้วย ถอดแต่กาบนอกมันออก
ครับ
นี่ดิทาง สายไฟขาด3 เส้นพุ่นน่ะ
โอ้ยพญาหัน
ระเบิดตึ้มตึ้มนี่ไหมมันขึ้นเลยไหม
ไฟบ่ได้
ว่าอยู่สี่แยกลงสีนั่นแล้วสามแยกลงสีนั่น
ขึ้นต่อไปแบบว่า
ว่าอยู่ ตัวบัวทางซอยเฮียนแม่ยบาทกับบ่ฮุงเน่น
เออ
หุงอยู่
ว่าเฮียนแม่ยบาทบ่ฮุงเนี่ยนี่มาซื้อผักมื้อเช้า
ว่าหุงเด็ดไฟแจ้งยางกลางเข้าไป
ขาดบ่ได้เตื้อ
บ่ติดแต่เฮียนข่อยแล้วมันตายฟังสิ เฮียนยายนิ่มว่าเฮียนยายบาทหุง
มันสูงทั้งหน้าพุ่นเนาะ
แล้วว่ามันเราอีกได้หลายเนาะอัดเลยตัว
ที่ผักให้มันสีลำเลิมหน่อยน่ะ
ก็บ่มันเล็กมันเล็กลงอย่างน้อย
เด็กอยู่มันบ่ลงมันปล่อยมันหลุมัน
มันค่าอย่างว่ามันก็บ่ขึ้นเหมือนกัน
มันสิตกสานี่บ่
บ่มันรถมันมืนบ่แม่นติทางนั้น
เออมันเมือนมันเลื่อนมันเลื่อน
รถอีแตงมันดูดนี่ติ
มันก็สิดูดแน่อยู่ตัวเห็นบ่น่ะหัวมันต่ำอยู่น่ะ
หัวมันดัน
หัวมันต่ำเนาะก็ทำงัดก่อน
จังว่าปกติมันสิขึ้นแล้วเด้ เดี๋ยวเบิ่งมันห้อยรถมืนไหลลงนะ
หัวมันต่ำพยายามเอาหางเสียบดินไว้รวดน่ะ
ดึงรถ
ลิงจะอยู่บ่
แต่ว่าระวังนะว่าอย่าไปอยู่ทางหลังเนี่ยมัน
อยู่ทั้งหลังอยู่ทั้งข้างจับคนละหางคมข้างข้างโอ้
ครับ เฮ้ย
ขึ้นอยู่ดอก
ลงมือเองเลยภูมิน้อยกัน
ลงมือตัวยังบอกว่ายังดินเลยมันโคตรง่ายเถอะ
เอาไมโครอยู่ร้านบ่พ่อ
โอ้เสียอ้วก
อีกขี้เล่นเลยว่า
จกซาดิ จกมองทางขึ้นมึงก็
โคเสียววะมันวะ
ครับ
ไอ้เนาะ ไอ้ก็ใช้ง่ายเด้อบิดนี่
รุ่นไหนคือโอเคดีกว่า
เนาะเป็น20 ปียังเงินบ่แน่นอยู่
เนี่ย
ย้อนปลูกต้นไม้เพิ่นย้อนปลูกไม้เพิ่นงามเนี่ย
ครับวงในยังสลิง ไปซื้อรุ่นธรรมดามาแล้วมันยังไม่ได้ใช้เกียร์วันนี้รถไถ
รุ่นใดพ่อรุ่นธรรมดา
รุ่น
สมัยเก่ากึก
รุ่นมากันยกขึ้นนะจังแลนนะอันนี้มาหาซับเกียร์หน้าเกียร์หลังนี่
โอ้ฮอนด้าละคน
ซับเกียร์เพียรตกสาเห็นไหม มันเป็นอะไรซื้อได้รถเกียร์
โอ้เกียร์สามเร็วเด้
ว้า
โอ้
นี่
ย
ย
บ่ทันเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวจน
รออย่างเนาะ
ตบลงกันนั่งคำค้างมึงพี่จวม
รออย่างเนาะ
เอางั้นพูดดิ
ครับ
แล้ว
มันทันนั่น
ต้นม่วงนะต้นม่วงน้อย
รออย่างตับบ่เดี๋ยวมันเรียนรู้เนาะ
ตี
รอว่าจับกี่ดินเลยเหรอเว้ย
ถ้ามันเกียร์หนึ่งมันพอตั้งหลักอยู่
เนี่ยดาวะล่ะ
บ่ล่ะ
บ่
มันรางเลย หมุนอยู่ดิ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกตกน้ำ
นี่หยัง
ล่างออก
ทำซิม
ล่างในยุเนี่ย
ไปสูบน้ำเนาะ
บ่มันตกขี้ดินแห้งเนาะ
อืม
มันตกขี้ดินแห้งมุนมันน่ะ
เอิ้นยานของข่อยนอนอยู่ข้างผู้อยู่หั่น
ครับ นะ เดี๋ยวลองอีกจักรอบหนึงครับ เอาละครับผมเดี๋ยวหลีก เรดาร์การดึงเพื่อนครับผม
ค่อยๆกันนะ
สลิงกับเส้น บ่ใหญ่บันไดไป เอาละครับ เริ่มเคลื่อนขึ้นมาแล้วครับผม เอาเมื่อกี้ค่าบักนี่แหละครับผม เอามาแล้วครับ
เดี๋ยว
เอาละ ไปแล้วครับ
โอ้ย
เอาละครับ โอ้ยค่าต้นไผ่
จับหางกันด้วย
เอาตอนแรงเขาบอกขึ้นมาอีก
ถ้าต่อไป
ข้าบอก
<coughs> ค่าก่อไผ่พ่อ
ไว้น้อยไหม
เอา
ว่าถึงมาได้ผู้อยู่ใต้บัด
วันล้อวันล้อยับล้อ
เออยับล้อมาพี่วันข้างขวา
หาม
เอา
ไป
ได้พ่อไปเลยไปเลยค่อยๆไปขึ้นมาไปเนี่ย โอ้
เดี๋ยว
ไปเลย
เอาปล่อยเลยครับผมไปเลยไปเลย
อีกว่าย่องไม่อยู่ได้วะ
อีกได้พ่ออีก
หน้าก็เห็นวิทย์นี่บ่ล่ะ
ขึ้นกองเฟี้ยงไปรถเนี่ย บูไปเลย สายลุยอยู่แล้ว ลงน้ำก็ลงมาแล้ว
สาก็ขึ้นมาแล้วนะ
น้องน้ำก็แจ้ง
<laughs> บูไปเลยครับไปเลย
มันห่อนโอ้ยมันจะพูดนั่น
โอ้ใช้งานมันคักแล้วว่า อยากอาบน้ำแล้ว อยู่บ้านไปพุ่นเลย ได้ครับ โอเค
แจ้งรถไถอยู่ตัวนี้
โอ้ สุดยอดรอดไปได้ครับ ถือว่าการ เก็บกู้อีแท็ก
เอายังเก่ง
ผ่านไปด้วยดีครับผม
บอกลูก
เนี่ยอีแท็กนอนน้ำขึ้นหนึ่งนะครับเนี่ย
เป็นอย่างล็อกอย่างมัน
เอาถอดออกได้บ่แล้วพ่อ
ลองดู
ขี่ไปไม่อัดมัน ขี่ยังอัดมันขึ้นเนี่ยเดี๋ยว ขี่เครื่องอัดมัน
นี่ครับเดี๋ยวแล้วก็ไปขึ้นอ้อยต่อนะครับผม ชื่อแรกเนี่ยของพ่อวัดเลย อ๋อไม่อยากออกเลยพ่อ
เครื่องอัด
ออกก็เพาะมันตัว
นี่ครับ
เดี๋ยวให้ช่าง
เดี๋ยวมาตรวจเช็คสภาพกันนะครับผม
อยู่บองแล้วติลูกพี่ อยู่บองแล้วติ
เนี่ยเบื้องต้นสภาพยังเหมือนเดิมปกติครับ แต่ว่าน่าจะได้แกะร่างข้างในมันเป็นพระเอกเลยพ่อวัดเมื่อเนี่ย
ดาวไล่ดาวมือแรงเมาแล้ว
ทำเป็ดต้นมาเรื่อง
ไอ้นั่นก็จะเมาพญานาคนี่ก็จะเมาเหล้าขาวนี่ก็จะเมาเบียร์ไปตัวมือแรง
โอ้คนละข้อตัวเนี่ย
ขาเป็ดพร้อมหมดแล้วเจ้าภาพห้องมาทั้งหมดเห็นบ่ นั่นน่ะมาฐานมาเจ้าภาพ
ถึกไง
ตัวลงอีกครับยังล่ะ ไม่ได้ขาง่วงที่บ่เนี่ย
ได้หน่อยหมด
หน่อยว่าเป็ดนะ